ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนนาดีเด้อพี่น้องเด้อ หลังที่พ่อแต้มบ่ได้ลงมาหลายงวดแล้ว ของเซียนนาดีนะครับ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สิบมิถุนายนหกเจ็ดลาวพัฒนาออก เจ็ดสามเจ็ดสองศูนย์หก ครับเลขล่างก็ออกเจ็ดสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์เซียนนาดีงวดที่ผ่านมาเพิ่น พ่อแต้มบ่ได้ลงนะพี่น้องหลายงวดแล้วล่ะ ครับเพิ่นก็ส่งมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับงวดวันจันทร์ที่สิบมิถุนายนหกเจ็ดบ่ครับ เขาทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้อง เจ็ดสองศูนย์หก นะครับแต่ว่าเก้าชุดเก้าหาง ก็ปรากฏว่าแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับเถื่อเป็นจังโศกจังบุญ นะครับ เอาจะพาไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้อง วันพุธ สอง
อย่างที่จมจมกันนะ แม่อยากมา อืมถูกจมถูก
ลาวพัฒนาเซียนนาดีนะพี่น้องเนาะ นาดี
เอาไว้กัน
เด่นวิ่งรูดนะพี่น้อง ครับ ก็จะมีสามหลักหลักละสามตัวหรือสามชุดนะพี่น้องเด้อ ครับวันนี้ชุดวินนะพี่น้อง ครับชุดวินก็สิมีอยู่ เก้า ศูนย์ แปด หก ครับ ครับชุดวินนะพี่น้อง แต่ว่าจับคู่จะมีเก้าชุดนะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง สองเก้านะครับ ศูนย์สอง ศูนย์แปด ศูนย์ห้านะครับ หลักแปดพี่น้อง แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหกนะครับเก้าชุดเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมตั้งนี้ไม้ก่อน <laughs> ครับ ขอให้แตกทั้งบนทั้งล่างอีกครึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอาจารย์กับเซียนนาดีเพิ่นบ่ได้เน้นนะพี่น้องเด้อบ่ได้เน้นตัวใดตัวหนึ่ง ครับแต่ว่า เอฟ ซี มักตัวใดเฮาก็พิจารณามือเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าแตกทั้งบนทั้งล่างอีกนะครับเนาะคืองวดที่ผ่านมา ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาวันพุธเด้อพี่น้องเด้อวันพุธที่สิบสองมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับเนาะ ลาวพัฒนาเซียนนาดี ครับเด่นวิ่งรูด เก้าศูนย์แปด นะครับ ชุดวิ่งกะ เก้าศูนย์แปด หกหนึ่งสองนะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่ให้กับ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง สองเก้า ศูนย์สอง ศูนย์แปด ศูนย์ห้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหกนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาปล่อยให้เขาได้อาจารย์เซียนนาดีเอ้ยงวดนี้ เอามาลง นะครับเนาะหลังจากที่พ่อแต้มบ่ได้เอามาลงหลายงวดแล้ว นะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนนาดีเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตก ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับมาพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม